สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋า เบิ่งฝนตกพี่น้อง พายุเข้าจ้ะ ต้นไม้มงคล ดอกทองอุไร ก่อนจะตกนี่ฮ้อนฮ้อนเลยจ้ะพี่น้องจ๋า ฮ้อนสุดๆ เลยจ้ะ พี่น้อง โอ้ พี่น้อง ชัดเจน ดอกไอ้เฟื่องฟ้าติดพี่น้อง มาแบบบ่ได้ตั้งโตเลยจ้ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้วันที่ 1 เดือนธันวาคม 2565 จ้ะพี่น้อง ฝนเริ่มตกบ่าย 4 โมงเลยจ้ะพี่น้องจ๋า ตอนที่ติดท้ายนี่ก็บ่าย 4 โมงครึ่งเลยพี่น้อง เบิ่งแฮงส่ำใดพี่น้องจ๋า บ่ทันพี่น้องเบิ่ง ว่ามันตกแฮงส่ำใดพี่น้อง ฟ้าเหลื่อมพร้อมเด้พี่น้อง เป็นตาย้านเลย ต้นอัน ต้นอัน ถุงเงินถุงทองจริงพี่น้องเอ้ย พี่น้องจ๋า ตกมาได้ชั่วโมงหนึ่งพี่น้อง โอ้ เยอะ เยอะพี่น้อง ปกติบ่เคยท่วมจังซี่เด้อจ้ะพี่น้องจ๋า เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง น้ำท่วมอำเภอสันกำแพง พี่น้องจ๋า เบิ่ง มันระบายบ่ทันพี่น้อง อันนี้หน้าบ้านเด้อจ้ะเด้อ พี่น้อง อุ้ย ตกแฮงอีหลีจ้ะพี่น้องจ๋า บ่น่าเชื่อว่าฝนตกในเดือนธันวาจะเกิดจังซี่ขึ้นพี่น้องเอ้ย อีหยังก็เป็นไปได้เนาะพี่น้องเนาะ อะไรก็เปลี่ยนไปได้ พี่น้องฟ้าฮ้องเป็นตาย้านตาย้านพี่น้องเอ้ยไฟดับพร้อมเด้อจ้ะเด้อ ดับมาได้เป็นครึ่งชั่วโมงเลยพี่น้องไฟนะพี่น้องเอ้ยเบิ่งต้นไม้กินได้น้ำ ต้นไม้มงคล อัน ใบอัน หยังก็ สะระแหน่อันแมงบงกินพี่น้องจ๋า อันนี้ใบ อัน หยังก็ที่ใส่หน้าขนมปังนะพี่น้องที่มันมาเหน็บใบจิตล่ะพี่น้องเอ้ย พี่น้อง เบิ่ง โอ้ยพายุ ตอนนี้ที่ Timถ่ายนี่ 5 โมงแลง15 นาทีแล้วเด้อจ้ะเด้อนี่ ยังบ่ทันเซาตกอยู่จ้ะ ตกตั้งแต่ ลอตเตอรี่ออกเนาะพี่น้องเนาะ ลอตเตอรี่ออก4 โมงแลงเนาะพี่น้องรางวัลที่ 1น่ะจ้ะ ยังทันเซาอยู่พี่น้องจ๋าเบิ่ง น้องเพิ่นมาแต่บ้านค่ะพี่น้องมา เบิ่งน้ำพี่น้องเอ้ย น้ำท่วมบ้าน <laughs> น้ำท่วมถนน โอเคเนาะจ้ะเนาะ Timก็ขอฝากช่อง Tim channel สบายสไตล์ไว้นำเด้อจ้ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์จ้ะพี่น้องจ๋า ขอบคุณเพื่อนเก่าขอบคุณเพื่อนใหม่เนาะจ้ะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะจ้ะเด้อ วันที่ 3 ตุลา แม่น้ำปิงขึ้น มื้อนี้วันที่ 1 ธันวา น้ำท่วมถนนหน้าบ้านพี่น้องโอเคจ้าบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าเด้อจ้ะเด้อ สวัสดีค่ะ